นี่ ได้แล้วครับได้แล้วครับผลผลิตนะคะหน่อไม้
ใหญ่มาก
สดสด
คนข้างๆประชดหรือเปล่าบอกใหญ่มากนะคะดีใจมากๆนะคะได้ดอกไม้แล้วค่ะก็ต้องบอกว่าวางไม้มาขุดดินแบบนี้รดน้ำต้นไม้เข้าสวนกันซะหน่อยค่ะเพราะถ้ามาถามว่าตอนนี้อินอะไรมากที่สุดนักร้องลูกทุ่งตัวแม่คุณฝนธนสุนทรบอกว่าต้องปลูกต้นไม้เท่านั้นล่ะค่ะที่กลายเป็นกิจกรรมประจำวันไปแล้วนะคะหลังงานบันเทิงหดหายเพราะโควิด -19 จนต้องเก็บตัวอยู่ที่บ้านแต่จะให้อยู่เฉยๆก็คงไม่ได้ค่ะพี่ฝนเลยขอลองมาขุดดินปลูกผักปลูกต้นไม้แบบนี้ซึ่งพอทำไปทำมาก็ปรากฏว่าติดใจสนใจจริงๆนะคะถึงขนาดไปหาข้อมูลเรียนเรื่องการทำสวนแบบเกษตรอินทรีย์กันแล้วค่ะ แถมยังมองไกลว่าอยากต่อยอดทำฟาร์มไส้เดือนและสวนของตัวเองด้วยซึ่งถ้ามีแววไปได้ดีพี่ฝนบอกว่าอาจจะเป็นคลิปออกมาด้วยแชร์ประสบการณ์ให้กับคนอื่นๆว่าแต่วางแผนไว้ยังไงบ้างคะ
เพราะว่า เป็นคนที่ อยากจะทำธุรกิจอะไรที่มันเกี่ยวกับ การเกษตรอินทรีย์ เพื่อที่จะ ให้ เหมือนเป็นแบบอย่างด้วยค่ะเป็นแบบอย่างให้ชาวไร่ชาวนาหรือชาวสวนเนี่ยหันมาทำเกษตรอินทรีย์เพื่อที่จะ ได้ผลิตอาหารที่มันเป็น ไม่มีสารเคมี แล้วก็ไม่ต้องไปสูญเสียเงินมากมายกับปุ๋ยเคมีไม่อยากให้มัน จากประโยชน์ที่มันจะได้มันกลายเป็นศูนย์หรือว่าคนมาทำตามมันแบบผิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอยากจะแบบศึกษาทำให้มันถ่องแท้ก่อนพอมันถ่องแท้ปุ๊บเราก็จะบอกได้เลยว่าทำเลยนะแบบเนี้ย
อีกคนนึงค่ะที่ขอพักงานบันเทิงมาลุยเส้นทางใหม่ทำธุรกิจส่วนตัวก็คือคุณแก้วมณีทรัพย์หรือเจ้าของเพลงดังแก้วปิ้งไก่เนี่ยนะคะล่าสุดเพิ่งจะทำบุญบริษัทไปเอาฤกษ์เอาชัยค่ะกับธุรกิจส่งออกแล้วก็นำเข้าวัตถุดิบในการทำอาหารนะคะก็คือต้องบอกว่าเริ่มมาได้ยังไม่ถึงปีแต่พี่แก้วบอกว่าไม่น่าเชื่อมันสวนกระแสผลประกอบการถือว่าดีเลยนะคะโดยเฉพาะการส่งออกผลิตภัณฑ์ปลาร้าและอาหารแห้งโอ้โหของเด็ดบ้านเราเลยส่งไปไหนคุณผู้ชมส่งไปขายแถบยุโรปนู่นเลยค่ะก็ตัดสินใจหันมาลุยธุรกิจนะคะนอกจากจะเป็นคำชวนของพี่สาวแล้วส่วนหนึ่งบอกว่าเห็นลู่ทางค่ะเพราะว่าเราอาจจะเดินทางไม่ได้ก็จริงแต่การขนส่งอาหารเนี่ยเขายังไปได้ในช่วงโควิด -19 ก็เลยลงมือเลยตอนนี้เตรียมการแล้วจะขยายฐานการผลิตเองเปิดโรงงานทำน้ำพริกแบรนด์ตัวเองเพิ่มเลยค่ะ
เพราะยังไงคนกักตัวอยู่บ้านออกไปไหนไม่ได้ แต่ก็ต้องสั่งให้คนไปส่งอาหารหน้าบ้าน ซึ่งการขนส่งต่างประเทศก็ไม่หยุดเหมือนกันค่ะ คือต่อให้ประเทศล็อกดาวน์แต่ว่าเครื่องบินที่บินส่งวัตถุดิบเขาไม่ได้หยุดบิน ก็ยังส่งปกติเหมือนบ้านเราค่ะ ก็เลยมองเห็นว่าตรงนี้แหละน่าจะไปได้ยาวหาอาชีพอื่นเป็นหลักแล้วนะพี่มองอย่างนั้น เราก็ต้องมองวงการเป็นรอง เหมือนเป็นอาชีพเสริมไปเลยอะค่ะ เพราะเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์ที่มันไม่คาดฝันแบบนี้มันจะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่
แม้จะหันไปทำธุรกิจกันแล้วแต่ทั้งพี่ฝนและพี่แก้วบอกว่าถ้างานบันเทิงเดินหน้าได้เมื่อไหร่นะคะได้เห็นกลับมาทำงานแน่นอนเพราะก็ยังคิดถึงแฟนคลับแล้วก็ได้ยืนอยู่บนเวทีเสมอแบบนั้นก็คือเป็นความสุขค่ะแต่ต้องรอดูสถานการณ์ไปก่อนนะตอนนี้ที่ต้องรีบก็คือเข้ารับการฉีดวัคซีนให้ครบเพื่อให้มีภูมิคุ้มกันค่ะ